ย่างอะลูกโอ้ยหนูโตแค่นี้หนูทำเป็นแล้วเหรอ ใครสอน เหรอ อ๋อเออเก่งจังทำยากไหม
มันไม่ยาก
ไม่ยากครับเออเก่งจังทำเป็นแล้วตัวแค่นี้ปิดเทอมเหรอ
ใช่
เออดีนี่เห็นไหมเด็กอยู่นี้เขาดีนะปิดเทอมเขามาเนี่ยทำนี่เป็นแล้วประกอบอาชีพเป็นแล้วมาเขาเรียกหาประสบการณ์ชีวิตแล้ว เออเก่งนะเนี่ยดูสิ โอเคเนี่ยทำแล้วเนี่ยมาอุดหนุนน้องเขาก็เยอะๆนะน้องเขาอยู่เนี่ยร้านขนมเบื้องอันเนี้ยแม่วันดีนะ อ่า อ้าว เดี๋ยวถ้าเดิน ถึงอีกรอบนึงเราต้องเดินวนรอบนึงนะเดี๋ยวเราจะต้องมาซื้อกลับบ้านนะนะคะก็ทำอันเล็กๆน่ารักแล้วก็ทำสะอาดนะเมื่อกี้น้องชิมแล้วน้องบอกอร่อย ค่ะ เริ่มแล้วนะงานน่ะถ้าเรียกช่วงนี้เขาจะเรียกว่าลองไฟใช่ไหม
ใช่
ช่วงก่อนแต่ว่าจริงๆงานเขาวันที่2ถึงวันที่10แต่มาอุดหนุนกันได้แล้วนะมาเที่ยวกันได้แล้วเพราะช่วงนี้งานมันจะไล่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 รันกันมาเลย นี่ค่ะโอ้น้องเก่งนะดูดีร้านนี้ต้องมาอุดหนุนน้องเขาเยอะๆเนี่ยน้องเขาจะได้มีกำลังใจเห็นไหมเนี่ยนี่เธอดูเด็กยุคใหม่นี่เขาสอนให้หัดมาหาประสบการณ์ชีวิตแล้วน้องก็จะมีอาชีพเองโดยที่ไม่ต้องไปเริ่มแบบเป็นลูกน้องใครนะถ้าเกิดหน่อยเขาแบบ เรียนแล้วประสบความสำเร็จเขาเผื่ออาจจะแบบเปิดกิจการสาขาเองก็ได้นะอาจจะเป็นเจ้าสัวน้อยในอนาคตก็ได้นะอย่างเงี้ยดีกว่า เนี่ย เก่งนะทำเองนะเนี่ยอันนี้เขาขายทั้งขนมถังทองแล้วก็เป็นขนมเบื้องนะนั่นน่ะ